การเรียนรู้บูรณาการวิชาประวัติศาสตร์ในท้องถิ่น พิธีกรรมความเชื่อวิถีจำบอน
โรงเรียนบ้านจำบอนได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา โดยได้นำสาระประวัติศาสตร์เข้ามาเป็นสาระการเรียนรู้สำหรับผู้เรียน ในการจัดกิจกรรมในสาระประวัติศาสตร์ เราได้ลงในหลักสูตรสถานศึกษาด้วยนะคะ โดยที่เราคิดว่าประวัติศาสตร์เนี่ยจะทำให้ผู้เรียนมีความเข้าใจในความเป็นชาติไทย มีความรักความผูกพัน แล้วก็เรียนรู้เรื่องของภูมิประวัติ ภูมิปัญญาท้องถิ่น ทำให้ผู้เรียนหรือว่านักเรียนรวมทั้งคุณครูด้วย มีความรัก มีความรู้สึกหวงแหนในความเป็นไทยของเรา
เดี๋ยวเราจะมาศึกษาเรื่องสืบชะตาผีขุนน้ำ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
พิธีกรรมเลี้ยงผีขุนน้ำ
สำหรับพิธีเลี้ยงขุนน้ำนะครับ ตามภาษาของบรรพบุรุษตี้เปิ้นกล่าวมานะครับ เปิ้นฮ้องว่าก๋านเลี้ยงผีขุนน้ำนะครับ ซึ่งพิธีนี้นะครับ ก็จะตรงกับเดือน 9 แรม 13 ค่ำนะครับ ของทุกๆ ปี๋ ซึ่งต๋ามตี้ประวัติความเป๋นไปเป๋นมา ตี้เปิ้นสืบทอดกั๋นมานี่คือบรรพบุรุษของเฮา หรือว่าผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ เปิ้นก็สืบสานวัฒนธรรมตั๋วนี้มาเป๋นระยะเวลายาวนานแล้วนะครับ ซึ่งพิธีกรรมเลี้ยงผีขุนน้ำนี่นะครับ ก็คือจะใจ๊ตั๋วเป็ดนะครับ เป็ดตั๋วเป๋นๆ นะครับ ซึ่งก็จ๋ำนวนสองกู้ คือตั๋วผู้กับตั๋วแม่นะครับ ถ้าเสร็จแล้วก็นำไปถวายผีขุนน้ำ สำหรับวัตถุประสงค์นะครับ ในก๋านเลี้ยงผีขุนน้ำนี่ ก็คือต๋ามความเชื่อถือของผู้เฒ่าผู้แก่ หรือว่าบรรพบุรุษเปิ้นย่ามา ก็คือขอฟ้า ขอฝนนะครับ หื้อตกต๋ามฤดูกาล หื้อพืชไร่นาสวนมีแต่ความอุดมสมบูรณ์นะครับ ตี้ว่าเอามาเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำ หรือว่าหื้อฝนตกต๋ามต้องฤดูกาล
เดี๋ยวเราจะมาศึกษาเรื่องผีวาไม้จะเป็นยังไง ตามมาเลยค่ะ
ผีวาไม้ นางเสา คำน้อย อายุ 80 ปี ชาวบ้านบ้านจำบอน มีความเชื่อว่าการวาไม้จะช่วยหาสาเหตุของอาการป่วยของลูกตนได้ จึงบนบานกับพระพุทธรูปในบ้าน แล้วเสี่ยงทายสาเหตุของการป่วยไปเรื่อยๆ ถ้าเป็นจริงตามที่เสี่ยงทาย ไม้จะยื่นยาวมากกว่า 1 วามือของผู้เสี่ยงทาย จากนั้นมีการบนบาน ถ้าอาการป่วยหายภายใน 3 วัน จะนำของมาแก้บน พิธีสืบชะตาเรียกขวัญฮ้องขวัญสงเคราะห์ โดยพ่อหนานผดุง อ้ายแหง อายุ 82 ปี เป็นการเรียกขวัญกำลังใจ สมาธิ ทำให้มีจิตใจตั้งมั่นแน่วแน่ในการทำการใดๆ ให้ประสบความสำเร็จ เช่น การสอบแข่งขัน การรักษาอาการเจ็บป่วย โดยจัดเตรียมอุปกรณ์ เช่น ดอกไม้ อาหาร ผลไม้ เงิน กาบกล้วย เครื่องบายศรี ข้าวมังรูป และปับสา จากนั้นหมอขวัญทำพิธีโดยกล่าวคำอัญเชิญเทวดา
สาวันตาปี้น้องตี้มานั่งซ้องมากกว้างหลวงหลาย เพราะว่าวันนี้วันมีความหมาย ปี้น้องมากมายมาหลายมากนา
เดี๋ยวเราจะมาศึกษาเรื่องหมอยากระดูก ว่าจะมีวิธีการรักษาแบบไหนอย่างไร เรามาดูกันเลยค่ะ
หมอยากระดูก นายวังพญาราช อายุ 74 ปี ได้รับสืบทอดมาจากบิดา เป็นการเป่ารักษาอาการเจ็บป่วยที่เกิดจากกระดูกทั้งคนและสัตว์ โดยจะเป่าคาถาลงไปในบริเวณที่มีอาการปวด ในการทำพิธีแต่ละครั้งจะมีค่าครู 25 สตางค์
เปิ้นจะเอาไม้ไผ่นะมาผ่าเป๋นกีบเป๋นกีบ ตรงนี้มือ นี่มือ นี่มือนี่นะ แล้วก็เอาผ้ายสามเส้นสามตี้ ถักสามตี้ สามขั้นหัวก๋างป้าย หัวหางอะกับก๋างเนี่ย เปิ้นสานเป๋นอย่างเพียกใส่ป๋านี่ แล้วเปิ้นเอามาแป๋งดีๆ แล้วก็เปิ้นก็เอามาแหวก แล้วก็มัด บ่หื้อมันได้ดิ้น แล้วก็เป่าหื้อมันจ๋นหายแล้ว
เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการรักษาของหมอยามะเฮงกันเลยนะคะ
หมอยามะเฮง นายสนั่น สุนันตา อายุ 75 ปี ได้รับสืบทอดมาจากบรรพบุรุษ เป็นการเป่าเพื่อรักษาโรคงูสวัดและตุ่มพิษต่างๆ ในการทำพิธีจะมีเครื่องเซ่นไหว้ และคาถาที่ใช้เป่าจะแตกต่างกันไปในแต่ละอาการ การเป่านี้จะทำควบคู่กับการที่ผู้ป่วยไปรักษากับแพทย์ที่โรงพยาบาล ซึ่งจะทำให้อาการป่วยหายเร็วยิ่งขึ้น
ตี้ติดมันจะติด ตี้สำคัญขนาดนักนะลูก มันจะติดตี้คอ นี่ ตี้เฮาหายใจ๋ยากๆ เนี่ย แล้วติดตี้ใต้จั๊กแร้ นี่ ข้างซ้าย เนี่ย ตรงปิ๊ด ถ้าหากว่าปิ๊ดหลบในปุ๊บ ต๋ายทันที เฮาต้องเป่าคาถา แต่เฮาจะใจ๊เป่า หื้อตี้ปิ๊ดออก หื้อมันออกตางนอก บ่หื้อมันหลบเข้าตางใน
เราจะไปพบกับอุ๊ยเขียวสมพันธ์นะคะ
สอบถามเรื่องพิธีกรรมผีหม้อนึ่งครับ
ผีหม้อนึ่ง โดยอุ๊ยเขียวสมพันธ์ อายุ 84 ปี บ้านสันป่าก่อ เป็นพิธีที่สืบทอดจากบรรพบุรุษมามากกว่า 100 ปี มีการอัญเชิญวิญญาณของปู่ดำย่าดำ หรือปู่ก้อนเส้าย่าเตาไฟ เพื่อถามไถ่เรื่องราวหรือเหตุการณ์ต่างๆ เช่น สาเหตุของอาการเจ็บป่วย ถามถึงผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว หรือสอบถามหาของที่หายไป โดยใช้ด้ายสายสิญจน์มัดกับข้าวเหนียวที่ปั้นเป็นก้อน แล้วถามคำถามที่ต้องการอยากรู้ หากคำพูดที่ออกมาเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ด้ายจะนิ่ง แต่ถ้าหากเป็นคำตอบที่ถูกต้อง ด้ายสายสิญจน์จะแกว่งไปมา
คนเนี้ย มันจะมาเป๋นคนแกว่งข้าว ปู่ดำย่าดำอะ เอาก็ คนเอาขอแกว่งไปตังหน้า ขวาไปตังตั๊ด ก๋วยนักก๋วยน่อง ก๋วยป๊นศอกออกป๊นแขน
ในการจัดกิจกรรมทั้งหมด เราได้จัดกิจกรรมแบบการเรียนรู้เชิงรุก หรือ Active Learning ทุกกระบวนการในการเรียนรู้ เราคิดว่าผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นจะส่งผลต่อโรงเรียนของเรา นั่นคือเรามีแหล่งเรียนรู้เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงชั้นประถมศึกษา
เวลาเราเงินหายหรือสร้อยหาย เราสามารถไปบอกให้ผีหม้อนึ่งให้ช่วยตามหาได้นะคะ
ความรู้สึกของผู้เรียน
ตื่นเต้นครับ น่ากลัวค่ะ
รู้สึกขนลุกครับ
ตื่นเต้นครับ ใช่ค่ะ ตื่นเต้นค่ะ
ผมรู้สึกแบบเวลาแกว่งข้าวอ่ะ ผมกลัวข้าวอะ เชือกสายสิญจน์อะมันจะขาด แล้วผมก็มือสั่นบางครั้งครับ แล้วก็ด้านในมันรู้สึกแบบน่ากลัวน่ากลัวหน่อยครับ มันโล่งมากเลยครับ
แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ หนูรู้สึกว่าแบบมันไม่สบายตัวค่ะ
รู้สึกขนลุกแปลกๆ ค่ะ แล้วก็มีความน่ากลัวนิดๆ ค่ะ นะคะ เหมือนแบบมีอะไรติดอยู่ในอกเหมือนกันนะคะ
จากเรื่องพิธีกรรมความเชื่อ วิถีจำบอน เป็นกิจกรรมการเรียนรู้วิธีการทางประวัติศาสตร์ ผ่านแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่น เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนเกิดความรัก ความภาคภูมิใจในบรรพบุรุษของตนเอง เราในฐานะลูกหลานในชุมชน ควรอนุรักษ์และสืบทอดให้อยู่คงเดิมต่อไป ขอบคุณค่ะ